สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ มาพ้อกับ IVY อีกคือเก่านะคะ พี่น้องพร้อมฟังหลับไป <laughs> ข่อยเซา jet lag แล้ว ข่อยฟื้นแล้วค่ะพี่น้องข่อยข่อยเมื่อยหลาย มื้อข่อยเดินทางมาข่อยบ่ได้นอนเบิดมื้อเบิดเว็น บ่ได้นอนเบิดเทิงเครื่องบ่ได้นอนเลยพี่น้องลงเครื่องมาก็เลยนอก นอกไปมื้อหนึ่ง แล้วก็ฟื้นมาก็ยังบ่ส่วงพี่น้องเออมื้อวานนี่ไคแน่แต่ว่ามื้อนี้หันมื้อนี้ปกติแล้วค่ะพี่น้องข้อยก็เลยจะมาเว้าสู่พี่น้องว่าพี่น้องข่อยไปพ้อเรื่องตลกอันนึง ข่อยจะเว้าให้ฟังมันจะว่าเรื่องตลกหรือว่าความความซวยของข่อยก็บ่รู้หรือว่าเป็นจั่งใดความของข่อยก็บ่รู้พี่น้อง ทุกครั้งในการเดินทางข่อยก็เดินทางหลายรอบแล้วเด้ข่อยเดิน <laughs> ข่อยเดินทางนี่หัน เออข่อยเดินทางด้วยเครื่องบินนี่จักแม่นจักรอบแล้วพี่น้องมันก็นับเทื่อบ่ได้หลายฟ้าหลายปีแล้วพร้อมพี่น้อง ข่อยพ้อแจ็คพอตซุปี ทุกปีข่อยก็จะพ้อแจ็คพอตบ่ว่าข่อยจะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินในประเทศเนี่ยข่อยก็สิถูกตรวจเรื่องนั้นเรื่องนี้จักเป็นอิหยังกับสนามบินพี่น้อง เออรอบนี้ก็บ่วาย คือของอยู่เยอรมันนี่สิบอกเลยว่าข่อยถูกแทบทุกรอบทุกรอบก็ว่าได้พี่น้องบ่ถูกรอบเดียวก็คือตอนที่ช่วงโควิดข่อยบินไปแค่แฟรงก์เฟิร์ตรอบนั้นก็คือบ่ถูกแต่ว่าคันบินลง munich นี่หั่นให้ว่าแม่นเขาค้นกระเป๋าข่อยทุกรอบบ่ขาเข้าก็ขาออกถูกทุกรอบพี่น้องจักเป็นหยัง ทุกเทื่อข่อยก็จะระวังพี่น้องเออจะบ่เอาอัน สิบ่เอาอันพวกที่มีสารเหลวน้ำอิหยังสิเข้ากระเป๋าเพราะว่าข่อยรู้อยู่แล้วอันเวลาที่เฮาหิ้วขึ้นเครื่องอะเนาะพี่น้องข่อยก็จะพยายามจะบ่เอาขึ้นพยายามหลีกเลี่ยงข่อยก็จะโหลดใต้เครื่องไปมันก็สิสำบายที่สุดเอออันโหลดใต้เครื่องมันบ่มีปัญหาพี่น้องอันหิ้วขึ้นเนี่ยมันจะมีปัญหาทุกรอบเลยจักเป็นหยัง รอบแรกก็คือเรื่องเครื่องสำอางอันที่มีน้ำพี่น้องก็บ่แม่นหลายเด้สิบ ยี่สิบซีซีจั่งซี้แหม เออแต่ว่าก็ถูกถูกตรวจอ่ะอันนั้นก็บ่เป็นหยังก็เข้าใจได้ว่าเขาอยากตรวจก็ก็ให้เพิ่นตรวจพี่น้องมันก็บ่มีหยังผิดกฎหมายมันก็บ่ได้ผิดระเบียบอิหยังเครื่องบินเขาดอกแต่ว่าเพิ่นอยากตรวจก็ให้เพิ่นตรวจแล้วก็รอบต่อมาข่อยก็ถูกอีกคือเก่าพี่น้องในกระเป๋านะข่อยเอาขาตั้งกล้องมาขาตั้งกล้องมันจะเป็นไม้ยาวๆแม่นบ่คะเออมันเป็นไม้ยาวๆเขาก็สงสัยว่ามันคืออิหยังกระโดน <laughs> กระโดนอีกอันนี้คือขาจะบินออกนอกประเทศเด้พี่น้องบ่แม่นเฮาบินเข้าไปเขาเด้อันนี้คือจะบิน จะบินจากเยอรมันกลับมาไทยจังซี่แหมพี่น้องข่อยจะเด้อถึกซุรอบถึกซุรอบจักเป็นอิหยัง <laughs> ข่อยก็จะถึกสิซุรอบ รอบล่าสุดเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ตลกแฮงพี่น้องเป็นเป็นเรื่องที่ตลกสำคัญมันเป็นเรื่องที่ตลกสำหรับข่อยแฮง ก็คือ กระเป๋าบ่ถูกตรวจพี่น้องรอบนี้กระเป๋าบ่ถูกตรวจเพราะว่าข่อยก็พยายามรู้แล้วว่าเขาสิตรวจอีหยังแหน่จังซี่นะข่อยก็เลือกที่สิบ่เอาขึ้นข่อยก็จะเลือกที่จะโหลดไปเลยรอบนี้ข่อยก็คิดว่ารอดแท้ๆบ่มีบ่มีอันที่เคยต้องหาอันบ่มีอันที่ข่อย บ่มีอันที่ข่อยเคยถูกตรวจมาหลายๆรอบก่อนนั้นรอบนี้ข่อยขึ้นมาแบบ มั่นใจแฮงข่อยก็แต่งตัวปกตินี่แหละพี่น้องใส่กางเกงยีนใส่เกิบผ้าใบเออเพราะว่าใส่กางเกงยีนใส่เกิบผ้าใบใส่เสื้อยืดธรรมดาแล้วก็ใส่เสื้ออันยีนคลุมแล้วก็ใส่เข็มขัดธรรมดาสิพี่น้องแต่งตัวธรรมดาคือข่อยแต่งสิล่ะข่อยก็แต่งสิล่ะ <laughs> ข่อยก็บ่ได้แต่งตัวโป๊เปลือยอีหยังเด้อพี่น้องข่อยก็แต่งตัวธรรมดา บัดนี้ ด้วยความที่เฮาด้วยความที่เฮาเป็นสาวสองเนาะพี่น้องเออเฮาก็บ่ได้ไปฉีดสะโพกมาเด้ ข่อยก็บ่ได้ไปฉีดสะโพกมาข่อยสิใส่เป็นอันทรงอันนั้นแหมพี่น้องส่งเสริมก้นเสริมสะโพกหั้นนะมันเวลาเฮาใส่ส่งยีนหรือว่าเฮาใส่อันเสื้อผ้าจั่งซี้เนาะมันสิเฮ็ดให้เฮามีสะโพกมีก้นมีมีเอวอิหยังซี้นะพี่น้องมันก็สิเป็นรูปทรง มันก็จะเฮ็ดให้เฮาดูดี <laughs> หรือเปล่าก็บ่รู้อันนี้มโนพี่น้องข่อยก็ใส่อันเนี้ยมาหลายปีแล้วข่อยใส่มาแบบ แต่ใดแต่ไรเอาตั้งแต่ตั้งแต่ข่อย แต่งหญิงผมยาวจึงอาวากะว่าได้แล้วข่อยก็ใส่อันเนี้ยขึ้นเครื่องบินหลายต่อหลายรอบก็บ่เป็นหยังบ่มีปัญหารอบนี้มีปัญหากับส่งข่อยพี่น้องมีปัญหากับส่งเสริมสะโพกข่อยเนี่ยจะเป็นเป็นอีหยัง อันข่อยเข้าเครื่อง xray หม่องที่สิตรวจอันนี้คือขามาไทยได้พี่น้องอันนี้คือขาที่ข่อยจะบินออกจาก munich มาไทยเพราะข่อยเอากระเป๋าไปโหลด โหลด xray เนาะแล้วก็จะเข้ามาเกตหั้นนะมันผ่านเบิดล่ะพี่น้องแต่ว่าโตข่อยน่ะบ่ผ่าน โตข่อยผู้เดียวนี่บ่ผ่านมันก็มาจับเบิ่งว่าส่งข่อยน่ะมันเป็นอีหยังมันคือมีนิ่มๆจังซี่นะมันก็ไล่ขอบเด้พี่น้องมันก็ไล่ไล่แบบตามขอบกางเกงเฮาเลยเห็นไหมที่พี่น้องที่มันเป็นทรงเป็นทรงเสริมเสริมสะโพกกับเสริมก้นน่ะนะบัดนี้เจ้าหน้าที่เขาก็บ่ปล่อยข่อยผ่านข่อยก็บอกเขาแล้วว่ามันเป็นทรงเสริมสะโพกเออมันเป็นทรงเสริมสะโพกมันเป็นฟองน้ำมันบ่มีอีหยังสิเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าบ่ฉันต้องไปตรวจฉันต้องเอาเธอไปตรวจนางก็ว่าจังซี่เออข่อยก็ยืนท่าแล้วข่อยก็ยืนยิ้มเพราะว่าข่อยก็บ่ได้ บ่ได้อีหยังเนาะพี่น้องบ่แม่นผิดสิ่งผิดกฎหมายนะข่อยก็ยืนยิ้ม เออยืนยิ้มอยู่หั่นล่ะท่าเขาอันเอิ้นเจ้าหน้าที่อีกคนนึงมาซอยหั้นนะเพราะว่าเขาจะบ่เข้าไปตรวจเฮาผู้เดียวพี่น้องเขาจะไปสองคนเป็นพยานบ่เออต้องเป็นพยานต้องมีหมู่ไปเป็นพยานเขาก็ถามหมู่เขามาอีกคนนึงพอหมู่เขามาแล้วก็ไปห้องตรวจพี่น้องเขาไปห้องมืดค่ะ นางก็พาข่อยเข้าไปห้องมืดนางก็สงสัยหั่นล่ะเออว่ามันเป็นอีหยังมันคือเป็นจังซี่จังซี่จังซี่มันคือเป็นขอบจังซี่มันคือนูนๆออกมาเธอซ่อนอีหยังบ่จังซี่แหมข่อยก็บอกว่าข่อยบ่ได้ซ่อนข่อยบ่ได้ซ่อนอีหยังเลยมันมันเป็นกางเกงธรรมดานี่ล่ะอันนี้จังซี่แต่ว่ามันก็ แต่ว่าเขาก็แบบ บ่เชื่อข่อยเนาะพี่น้องเขาก็อยากเห็นด้วยตาเขาก็เลยว่าฉันสิพาเธอไปตรวจในห้องตรวจเนี่ยล่ะซั่นนางก็พาข่อยไปพี่น้องพอถ้าพาไปแล้ว นางก็ไปคลำอันดับแรกนางยังบ่ได้ให้ถอดกางเกงเบิ่งดอกพี่น้องนางบ่ได้ให้ถอดนางยังบ่ได้ให้ถอดเบิ่งนางก็คลำเบิ่งอีกรอบนึงนางก็เลยขอให้ข่อยถอดกางเกงเพื่อที่ให้นางตรวจนั่นเพื่อที่สิให้นางตรวจได้สะดวกหั้นเนาะบัดนี้นางพอนางตรวจเบิ่งแล้วนางก็นางก็เลยอ๋อมันแค่นี้บ่นางว่ามึงดูพี่น้องมันก็เรื่องซ้ำนี่ล่ะบัดนี้แล้วนางก็ถามข่อยเธอใส่อันนี้มาโดนละบ่ข่อยบอกข่อยใส่มาตลอดข่อยแล้วข่อยก็บินจังซี่มาตลอด <laughs> ข่อยบ่ บ่เคยบ่ใส่ข่อยใส่จังซี่มาตลอดนางก็เลยว่าอ๋อเหรอเออเธอก็หุ่นดีได้ล่ะเนาะพุ่นน่ะเพิ่นยังมาย่องเฮาอยู่เด้พี่น้องย่องเฮาตอนท้ายเธอก็หุ่นดีได้ล่ะเนาะเพิ่นว่าเออมันเฮ็ดอันจังซี่มันก็เฮ็ดให้เธอหุ่นดีได้ล่ะเนาะเพิ่นว่า อืมเบิ่งดูล่ะพี่น้องบัดแล้วนางก็เลยว่าเออเรียบร้อยแล้วมันบ่มีหยังบ่มีหยังผิดปกติฉันปล่อยเธอได้ว่าซั้นพี่น้องเออพอแต่ข่อยก็แต่งตัวกลับคืนอิหยังเรียบร้อยแล้วนางก็พาข่อยกลับคืนมาส่งอยู่หม้อง xray หั่นล่ะพี่น้องแล้วนางก็บอกข่อยว่าอิหยังรู้บ่ ไปเที่ยวให้สนุกเด้อว่าซั้นข่อยก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ว่ามีผู้ใดมีประสบการณ์แบบนี้บ่ที่ใส่ส้งเสริมสะโพกไปแล้วถูกตรวจคือข่อยบ่พี่น้องอันนี้ข่อยมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องตลกของข่อยมันเป็นเรื่องใหม่หรือว่ามันเคยเกิดกับผู้ใดบ่พี่น้องข่อยอยากรู้ซื่อๆหั้นนะแต่ว่ามันเกิดกับข่อยมันเพิ่งเกิดกับข่อยคือกันข่อยก็เลย <laughs> ข่อยก็เลยอยากหัวข่อยอยากหัวข่อยอยากหัวเรื่องนี้ข่อยก็เลยต้องเอาเอาออกมาเล่าพี่น้องโอ้เอาออกมาเล่าจักสิจักสิเล่าจั่งใดดอก <laughs> เล่าไปส่ำนี้ล่ะเนาะพี่น้องสำหรับพี่น้องนี่ล่ะเป็นเรื่องขำๆในสนามบินสิ่งที่เราคิดบ่พ้อก็ได้พ้อสิ่งที่บ่คิดว่ามันสิเกิดมันก็เกิดพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอเนาะนี่บ่เพิ่นว่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้เสมอสำหรับค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาเรื่องขำๆในสนามบินมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย